ข้อมูลส่วนตัว นายกิตติธัช เวฬุวนารักษ์ ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีการสร้างพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โดยยึดตามหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสภาพบริบทของโรงเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้เน้นกิจกรรมการเคลื่อนไหว โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างสื่อนวัตกรรมขึ้นมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ วัดประเมินผลด้วยวิธีการและเกณฑ์ที่หลากหลาย และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดทำวิจัยในชั้นเรียนขึ้นเพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ และอบรมพัฒนานักเรียนรอบด้าน องค์ประกอบที่ สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาอย่างเป็นระบบ ดูแลนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา คือ งานกิจการนักเรียน อนามัยโรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จัดกิจกรรมต่างๆให้นักเรียน เช่น ฟุตบอลน้องใหม่ และกีฬาสี เป็นต้น มีกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายอยู่เป็นประจำ องค์ประกอบที่ สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ พี แอล ซี และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง วิชาชีพ และนักเรียนจนเกิดผลคือ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดีเยี่ยม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเซปักตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชาย ชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสุรินทร์ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเซปักตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีหญิง ชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสุรินทร์ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเซปักตะกร้อสพมสุรินทร์รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีชาย ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเซปักตะกร้อสพมสุรินทร์รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การแข่งขันเซปักตะกร้อหญิง เยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค สาม สุรินทร์เกม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเซปักตะกร้ออบจสุรินทร์ครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชาย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด